วิธีปรับตั้งแท่นไฟเบอร์ตัดเหล็ก ให้ได้ 45 องศา ปรับตั้งกันยังไงนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอน ตั้งไฟเบอร์ นะครับ ตั้งแท่นไฟเบอร์นี้ให้ได้ 45 องศา เพื่อที่จะตัดเหล็ก 45 องศาประกอบให้เข้าได้เป็นฉากนะครับ เขาตั้งกันยังไง มีวิธีทำยังไง ให้มันเป๊ะๆ 45 องศานะครับ ไม่ผิดไม่เพี้ยนนะครับ เพื่อถ้าเราตั้งผิดปุ๊บมันมีผลกระทบกับชิ้นงานของเราเยอะนะครับ เวลาเราไปประกอบเหล็กปุ๊บ มุมจะไม่ได้ 45 องศาแล้วก็จะเสียไปเลยนะครับผม คลิปนี้ก็จะมาแนะนำมาสอนทำกันนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ใครเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมทำลงไปนะครับ ก่อนอื่น มาดูกันเลยนะครับ เจ้าแท่นไฟเบอร์ตัดเหล็กตัวนี้เขาจะมีน็อตอยู่ตรงนี้2ตัวนะครับ เป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ เป็นหกเหลี่ยมนะ หกเหลี่ยม2ตัว แล้วเขาจะมีหกเหลี่ยมมาให้ด้วย เขาจะเสียบไว้ตรงตูดตรงนี้นะครับ เห็นนะ ตรงตูดแท่นนี้นะ ดึงออกมาเลยนะครับ เนี่ยหกเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็มาทำการ หมุนน็อต2ตัวนี้นะครับ หมุนน็อตเจ้า2ตัวนี้ เดี๋ยวผมขยับกล้องให้ดูใกล้ๆนะ ขออนุญาตนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเค เนี่ยนะครับ จะเห็นน็อต2ตัวนี้นะครับ เราก็ทำการหมุนออกนะครับผม เราไม่ได้หมุนให้น็อตหลุดออกมาเลยนะครับ คือหมุนแค่ให้มันขยับได้นะครับผม เราหมุนแค่ให้น็อตขยับได้ เราไม่ได้หมุนน็อตแบบนี้ที่ว่าให้หลุดออกมาเลยนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ทำการเคาะเลื่อนมานะครับ เคาะเลื่อนมา ให้มันตรงกับเส้น 45 องศานะครับ จะสังเกตเห็นว่าในแท่นของไฟเบอร์นี่เขาจะมีเลขบอกนะครับ เขาจะมีเลขบอกอยู่นะ สังเกตง่ายๆเลยนะครับ จะมี 0 มี 15 30 แล้วก็ 45 นะครับผม ตรงเลข 0 นี่ก็คือ 90 องศานะครับ แล้วก็มา 15 องศา 30 องศา แล้วก็ 45 องศานะครับ การปรับตั้งนะครับ ควรตั้งให้เส้น ในแบบเหล็กตัวนี้นะครับ ให้แผ่นเหล็กตัวนี้มันจะมีเส้นบอก ให้ตรงกับเส้นตรงแท่นสีดำนี่นะครับ ไม่ใช่ว่าเราเคาะมาจนสุดอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันเคาะได้เลยได้นะครับ มันจะเลยนะครับ ก็ให้เส้นมันตรงกันนะครับสองเส้น กับตัวสีขาวเนี่ยให้ตรงกับแท่นสีดำนะครับผม นี่นะครับ เส้นสังเกตนะครับ เดี๋ยวผมจะขยับให้ดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือไม่มีคนถ่ายให้นะครับผมทำเองนะ นี่นะครับ เส้นตัวนี้นะ
เอาข้าวสารมาให้
เนี่ยนะครับ ก็มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับ เนี่ยฮะเขาจะมีเส้นบอกอยู่นะครับ เนี่ย เส้นนี้ให้มันตรงกับเส้นสีดำตรงนี้นะครับ เส้น 45 องศานะครับ ก็เป็นว่าก็คงจะพอเห็นกันนะครับผม นะครับ พอเราตั้งเส้นได้ตรง 45 องศาแล้วนะครับ เราก็ทำการยึดน็อตก่อนเลยนะครับ ทำการยึดน็อตตัวนี้นะครับ ควรที่จะยึดตัวในก่อนนะครับ ตัวในก่อนนะ อย่าไปยึดตัวนอกก่อน ยึดตัวในก่อนนะครับ ยึดตัวในให้แน่นก่อนเลยนะครับผม แล้วก็ มายึดตัวนอกตามทีหลัง เพื่อที่จะได้ไม่เคลื่อนนะครับ ก็ย้ำให้แน่นนะครับ ทั้งสองตัว นี่นะครับ ก็เป็นอันว่า เรียบร้อยนะครับ สำหรับการปรับตั้ง แท่นไฟเบอร์ เพื่อจะตัด 45 องศานะครับ ก็จะปรับเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วเวลาเราจะ มาตัดเป็น 90 องศาเหมือนเดิมก็ คลายน็อต2ตัวตัวเดิมเนี่ยครับ แล้วก็เคาะกลับให้เส้น ตรงที่เป็นเลข0มันตรงกับแท่นสีดำๆมันก็ จะเป็น 90 องศาเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าในแท่นเขาจะไม่เขียนว่า 90 องศานะครับ จะเขียน 0 15 30 แล้วก็ 45 นะฮะ เลขที่เขียนไว้นะครับ เลข 0 ก็คือ 90 องศาครับ แล้วต่อไปก็คือตามเลขเลยนะครับ 15 30 40 ก็ตามเลขเลยนะครับ องศา นี่ก็เป็นการปรับตั้งแท่น ตัดเหล็กนะครับ ไฟเบอร์ตัดเหล็ก เพื่อตัดเหล็ก 45 องศานะครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ ก็ ใคร เพื่อนๆคนไหนที่ยังทำไม่เป็นก็ ดูคลิปผมแล้วก็เอาไปทำได้นะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ